มาต่อกันที่ AUDUSD นะคะ คู่ AU ชุดนี้ก็เป็นเทรนขาลงชัดเจนนะคะ จุดที่น่าสนใจของเขาคือ ชุดนี้ทั้งชุดเนี่ยมันเป็นคลื่นขอเขียนตัวใหญ่ A B C ของฝั่ง corrective นะคะ ซึ่งเราตามขา C ชุดนี้มาอยู่นะใน time frame month ซึ่งถ้าเราสังเกตเนี่ย มันจะมีการพักฐานก็คือตรงนี้ A B เนาะ C X อย่างนี้นะคะ แล้วชุดนี้เป็น A ทีนี้มันกำลังจะเด้งทำขา B ไม่รู้ว่าจะขึ้นได้เยอะแค่ไหนนะคะ ซึ่งแอดก็ตีแนวต้านมาบริเวณนี้ ก็เล่นขา B นะคะ ใน time frame week อ่ะ week เนี่ยตอนนี้กำลังพักฐานแหละ ลักษณะเห็นไส้ไหมคะ งั้นถ้า drop ไปใน day ก็จะเห็นว่ามันค่อนข้างจะพักฐาน sideway นะคะ ทีนี้จะเห็นว่าราคามันค่อนข้างจะจากสัปดาห์ที่แล้วมันพักตัวลงมาค่อนข้างเยอะนะ เนี่ยจากแท่งที่ดีดขึ้นไปนะคะ ในฝั่งของ Impulse เนี่ยขึ้นไปแล้วก็พักตัวลงมา เขาลงมา 61.8% เลยนะ พักเสร็จปุ๊บ ดีดขึ้นต่อเป็นแท่งแบบ bullish เลยนะคะ งั้นมองเหมือนคล้ายๆ EU ว่า เดี๋ยวพอมันเริ่มมีการปิดแดงให้เห็น จะสังเกตนะ 4 ชั่วโมงเนี่ยเขียวต่อเนื่องมาก เดี๋ยวถ้าสักพักหนึ่งเนี่ยมันแดงให้เห็นนะคะ อาจจะพักตัวลงมาก่อนนะ มาบริเวณ QML นะคะ QML แล้วก็เป็นแนวรับที่แอดตีไว้ตาม Fibo นะคะ ก็จะอยู่ประมาณ 0.63260 นะคะ กับ 0.63790 ประมาณนี้นะคะ มันตีเป็นเลขกลมๆก็ได้ ประมาณนี้แล้วก็หาจุดกลับตัวแล้วก็ราคาเนี่ย มีโอกาสจะไปทดสอบบริเวณแนวต้านนะคะ ซึ่งแนวต้านแรกเรามองไปที่ 0.65200 ค่ะมองประมาณนี้ก่อนสั้นๆนะ แต่ก็มีโอกาสไปทั้ง 3 เส้นได้นะคะ ต้องดูอีกทีหนึ่ง จุดเนี้ยต้องดูว่าใน time frame 1 ชั่วโมงเนี่ยเห็นไหม มันค่อนข้างเป็น small x wave A B C X นะคะ A มันอาจจะลงมาแค่นี้นะ B แล้วก็ขึ้นอย่างนี้เลยก็ได้นะ คือจุดที่น่าสนใจคือถ้าเขาปรับไม่ลึกปึ๊บปึ๊บ sideway อยู่แค่นี้นะ ในกรอบเนี่ย ดีดขึ้น แล้วค่อยพัก แล้วค่อยๆหาจังหวะ buy อีกรอบก็ได้ นึกออกไหม งั้นถ้าสัปดาห์หน้ามันเปิดแล้วมันขึ้นต่อ แล้วไปชน TP ของเราก่อน แล้วก็มีการพักตัวลงมา แนวรับตรงนี้พิจารณาใหม่อีกรอบก็ได้ เพราะว่าใน time frame 1 ชั่วโมงเขายังไม่จบ segment A B C X A B C ถ้าเขาเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเขาล่วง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 ลงมา ตรงนี้จะกลายเป็นแนวรับที่น่าสนใจ โอเคไหมล่วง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 ปุ๊บ ตรงนี้น่ารับนะคะ แต่ถ้าอยู่แค่กรอบตรงเนี้ย แล้วเด้งขึ้น รอให้เขาย่อลงมาอีกทีนึงก่อน แล้วเราดูน้ำหนักการขายของเขาอีกทีนึงนะคะ แต่เขามีโอกาสที่จะมาทดสอบแล้วเด้งขึ้นนั่นแหละนะคะ แต่แค่ว่าจะเปิดรูปแบบไหน จะเปิดแบบขึ้นเลย หรือว่าจะเปิดแบบย่อตัวลงมาก่อนนะคะ โอเคนะสำหรับ AU ก็ประมาณนี้นะคะ